สวัสดีค่ะ ไปไปธุระในเมืองกันค่ะ ปลายทางในเมืองอำเภอเมืองระยองนะคะ ตัวเมืองระยองนะคะ ไปธุระกันวันนี้ ไปธุระอะไร เดี๋ยวตามไปดูจ้ะ ตามไปดูว่าไปทำอะไรนะจ๊ะ ตามไปดูจ้ะ ตามไปดูจ้ะ สิบเอ็ดโมงกว่า ตามไปดูจ้ะว่าไปทำอะไร แดดเปรี้ยงๆเนาะพี่น้อง ทางบ้านเฮาเป็นจั่งใดเนาะทางอีสานทางที่ต่างๆเป็นจั่งใดเนาะจ้า เดี๋ยวตามไปดูว่าไปทำอีหยังที่ระยอง มีธุระหลายอย่างอยู่ค่ะมื้อนี้ข้ามถนน ไปกันไปกัน เอ้า ทำไมเหมือนฝนจะตกแท้ล่ะ เหมือนฝนจะตกอ่ะ ฟ้ามืดครึ้มมาเลย ปลายแดดเปรี้ยงๆ แต่ทางโน้นอ่ะเหมือนฝนจะตกมาแล้ว มันชอบตกตอนกลางวันไงฟ้ามืดครึ้มมาแล้ว พาพี่น้องลอดอุโมงค์อีกแล้วค่ะ อุโมงค์ข้ามสี่แยกไฟแดง อำเภอนิคมพัฒนาค่ะพี่น้อง ในช่วงเวลาตอนเที่ยงเป็นจั่งใด บรรยากาศแบบนี้มันครึ้มเหมือนฝนจะมาหรือว่าเป็นอะไร มันเป็นอะไร มันเป็นหยังจ้า มันฝนสิมาบ่จาก จากบ้านเข้าเมืองนี่ประมาณ อ่า ยี่สิบห้าถึงสามสิบกิโลค่ะ ยี่สิบห้าถึงสามสิบกิโล จุดประสงค์คือไปธุระ ธุระหลายอย่างเลยค่ะ ทำธุระหลายอย่างเลยวันนี้ อืม ดู ดูเหมือนฟ้าครึ้มๆมาเด้อ ตามไปดูกันว่า บรรยากาศข้างทาง ช่วงเที่ยงเที่ยงอ่าเมื่อกี้แดด แดดออกอยู่ค่ะ ตอนนี้ ไม่มีแดดสงสัยฝนจะมาจริงๆ ฝนจะมาจริงๆแล้วมั้งนี่ มันมักตกช่วงนี้ค่ะ ช่วง เที่ยงถึงบ่ายโมง แล้วก็ตอนเย็นก็ประมาณห้าโมงถึง ทุ่มหนึ่งแบบเนี้ยค่ะ ฝนชอบมา ขับ ขับบ่เร็วค่ะ แปดสิบก็พอค่ะ ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวตามไปเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องว่าสิพาไปหยังจ้า
สแกนอันนี้หรือยังคะ สแกนอันเนี้ย
ส่งส่งส่งให้คนใหม่ไปส่งนี่ก่อน
เนี่ยนะมาธุระที่นี่ค่ะ ที่นี่ค่ะ สีชมพูชมพูเนี่ยค่ะ มาสอบถามข้อมูล มาธุระที่นี่ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปกันเลย เรียบร้อยแล้วค่ะ ธุระเสร็จเรียบร้อย ที่ เดี๋ยวเราจะไปต่อค่ะ เสร็จเรียบร้อยจาก เซ็นทรัลระยองนะคะ แล้วเราก็จะไปต่อค่ะ ออกจาก